NEW LAND พุทธศักราช 2515 อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมกันย้อนรำลึกบรรยากาศเก่าๆ ได้ณ บัดนี้ ย้อนไปในอดีต แม้ว่าสนามบินอู่ตะเภาจะอยู่ในพื้นที่ตำบลพลา อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง แต่ก็ยังอยู่ในช่วงรอยต่อกับพื้นที่ของอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ฝั่งสัตหีบซึ่งเป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือไทย ช่วงสงครามเวียดนาม พื้นที่ส่วนนั้นมีความเป็นเมือง มีผู้คนไปมาคึกคักมากกว่าฝั่งระยอง เมื่อกองทัพสหรัฐได้เข้ามาพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและตั้งฐานทัพที่อู่ตะเภาในปีพุทธศักราช 2508 บ้านกิโลสิบ ริมถนนสุขุมวิทสัตหีบ ก็เริ่มมีการพัฒนาสถานบันเทิงผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด ทั้งบาร์ ไนท์คลับ ภัตตาคาร บ้านเช่า บังกะโล ร้านขายของที่ระลึกต่างๆ มีบาร์แห่งแรกอยู่ที่คลองไผ่ เส้นกั้นแดนชลบุรี ระยอง กิโลเมตรที่ 11 ใช้ชื่อว่าบาร์สวีทฮาร์ท ตามมาด้วยบาร์เบรนด้าลี 9 เมษายน 2511 รัฐบาลจอมพลถนอมสั่งจัดระเบียบเพื่อการรักษาความปลอดภัย โดยให้สถานบันเทิงทั้งหมดย้ายออกจากเขตปลอดภัยกองทัพเรือ เกิดเป็นอเมริกันทาวน์หรือหมู่บ้าน NEW LAND ขึ้นในพื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง บาร์เบียร์ อาบอบนวด รถเช่า เมียเช่า บ้านเช่า บังกะโล ภัตตาคารเกิดขึ้นใหม่ทุกวัน เงินดอลลาร์จึงเข้าไปสะพัดฝั่งระยอง แต่สักพักก็ซบเซา เนื่องจากบาร์ฝั่งกิโลสิบไม่ยอมย้ายมายังที่ใหม่ ทำให้กลายเป็นคู่แข่งกับฝั่ง NEW LAND จวบจนกองทัพสหรัฐถอนกำลังกลับประเทศ ทั้งสองฝั่งต่างก็โรยรา